มาต่อคำคมภาษาอังกฤษกันเลยนะครับ Beautiful things don't ask for attention สิ่งที่สวยงามไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ คนที่มีดีมีความสง่างามนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้ใครมาชอบ ก็เหมือนผู้หญิงนะครับ ใครที่สวยมากๆก็จะมีคนมาชอบเอง พวกเธอแค่ยืนเฉยๆก็มีคนมารักครับ นั่นแหละครับ ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่คนที่มีดีจะมีคนมาลุมล้อม ลุมชอบนะครับ ดังนั้นคนที่มีคนมาชอบมากๆเนี่ย ก็ต้องระวังคนที่อิจฉาริษยาไว้ด้วยนะครับ คนเราควรจะรับรู้คุณค่าในตัวเองนะครับ ใช่ครับ ขอย้ำอีกครั้งนะ สิ่งที่สวยงามไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังครับ